แม่เฮ้ยแม่ว่างได้3แต้มว่างอีจบเกมนะครับโอ้โหโคตรนานเลยครับเกมวันนี้ว่างอีจบเกมครับนานมากๆใครคิดเห็นเหมือนผมมั่งครับคอมเมนต์มาสักนิดครับ โอ้โหครับวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกว่าที่จะได้3แต้มนี้กว่าจะจบเกมนี้ครับลุ้นกันสุดมันเลยนะครับแล้วก็ทีมอย่างลูตันนะครับก่อนอื่นต้องขอชื่นชมเป็นอย่างแรกครับลูตันมึงเล่นดีจริงว่ะมึง เล่นเหมือนกับทีมใหญ่เล่นเหมือนทีมกับทีม top six ครับเล่นดีมากหัวใจนักสู้อย่างแท้จริงครับตัวผู้เล่นก็สู้แมนยูไม่ได้หรอกครับแต่ว่าโหถือว่าต่างคนต่างช่วยกันคนละไม้คนละมือสุดท้ายครับก็เกือบจะทำให้แมนยูนี่แทบจะไม่ได้3แต้มเหมือนกันนะครับในวันนี้ก็ต้องยอมรับก็ต้องปรบมือดังๆเลยนะครับให้กับทางทีมอย่างลูตันสุดยอดว่ะเล่นแบบนี้นะครับก็ขอภาวนาให้ลูตันอยู่รอดปลอดภัยในพรีเมียร์ลีกครับทีมแบบนี้มันต้องอยู่รอดให้ได้แหละครับส่วนทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับต้องบอกว่าเกมนี้มันโชคดีครับโชคดีมากๆตั้งแต่ต้นเกมครับที่แมนยูมาได้2ประตูรวดเร็วนะครับจากลาสมุทฮอยลุนตั้งแต่นาทีแรกครับแล้วก็ประตูที่2ในนาทีที่7นะครับเอาเป็นว่า2ลูกนั้นนะครับถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในเกมนี้ที่แมนยูทำให้มี3แต้มในเกมนี้นะครับเพราะหลังจากนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าทีมอย่างลูตันนะครับมาแบบพายุเกเลยครับมาจากทุกทิศทุกทางครับแล้วก็มาได้ประตูไล่ตีไข่แตกจากคาร์ตันมอริสครับในนาทีที่13นะครับ ก็ถือว่าหลังจากนั้นครับเซไปเซมาแมนยูเข้ามุมครับเป็นนักมวยครับเข้ามุมแต่สุดท้ายแมนยูก็เอาตัวรอดได้นะครับก็ถือว่าไม่เสียประตูก็วันนี้เกมรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ช่วยกันเล่นได้ดีนะครับไม่เฉพาะเกมรับนะครับมิดฟิลด์แดนกลางก็ช่วยกันเล่นได้ดีครับคอปปี้ไมนูคาเซมิโร่แล้วก็รวมไปถึงกองหน้าครับจังหวะที่บรูโน่ก็ลงมาช่วยเกมได้หลายจังหวะเหมือนกันครับก็ช่วยกันเล่นเกมรับกันได้ดีนะครับและวันนี้จุดเปลี่ยนนะครับของลูตันการเข้า pressing ของพวกเขาครับทำให้แมนยูต้องสังเวยใบเหลืองไปหลายคนนะครับไม่จะเป็นแดนกลางอย่างคาเซมิโร่นี่คือจุดสำคัญเลยครับที่ทำให้แมนยูตอนหลังนะครับก็หลายๆจังหวะก็หลุดง่ายไปนิดนึงจากจังหวะที่คาเซมิโร่ก็กลัวที่จะโดน ใบเหลืองใบที่2นะครับแล้วก็แฮร์รี่แม็กควายก็โดนใบเหลืองไปนะครับวันนี้ถือว่าการ pressing ของลูตันทำให้แมนยูนี่เจอปัญหาเป็นอย่างยิ่งนะครับแต่แมนยูเองครับ ถึงแม้ว่าทางลูตันจะบุกหนักขนาดไหนก็ตามครับแต่แมนยูก็มีโอกาสในการสวนกลับแบบเรื่อยๆเหมือนกันนะครับแต่แมนยูครับวันนี้ความเหี้ยมอำมหิตในการจบสกอร์แมนยูแทบจะไม่มีเลยนะครับจังหวะที่หลุดไปนะครับจากเกมสวนกลับนะครับจังหวะของการ์นาโชครับโอ้โหจังหวะนั้นล็อกแล้วมันก็ควรจะยิงให้เข้าไปแล้วนะครับมันก็ควรมีความเหี้ยมมากกว่านั้นไหมครับแต่นี่คือแบบ จังหวะกึกกักกึกกักมันไม่มีความเป็นเพชฌฆาตนะครับแล้วก็จังหวะของแรดฟอร์ดหลายๆจังหวะหลุดขึ้นไปมันก็เหมือนเดิมครับจังหวะที่มันควรจะจ่ายให้เพื่อนมันก็เลือกที่จะยิงซะวันนี้แรดฟอร์ดเองผมรู้สึกว่า ในช่วงประมาณสัก 60 นาทีแรกครับค่อนข้างเห็นแก่ตัวไปนิดนึงแต่ว่าช่วง หลังจากนาที 60 เป็นต้นไปครับก็เริ่มที่จะออกบอลได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับกลายมาเป็นไอการ์นาโชครับช่วงหลังจากนาทีที่ 60 เป็นต้นไปครับพอจังหวะมันหลุดไปอะไรต่างๆครับมันเหมือนรวนไปหมดนะครับทางการ์นาโชนะก็ เสียดายวันนี้นะครับก็ถือว่าพอหลังจากที่ ได้2ประตูจากในช่วงของ10นาทีแรกครับแมนยูเกมรุกก็เหมือนเดิมเป็นแบบนี้ตลอดนะครับแมนยูพอนำคู่แข่งสัก2ลูกนี่แหละครับแล้วก็ไอ้ปีก2ข้างมันจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับสังเกตดูครับวันนี้บอลถึงลาสมุดฮอยลุนน้อยอีกแล้วนะครับมันก็ทำให้ จบประตูที่3ไม่ได้ก็ต้องทำให้ แฟนบอลหรือว่าทีมต้องลุ้นเหนื่อยจนถึงช่วงท้ายเกมครับนั่นแหละครับเป็นปัญหาของแมนยูนะครับคือเอาง่ายๆว่าแมนยูครับถ้าจะต้องการยกระดับของตัวเองให้มันไปได้ไกลกว่านี้ให้ได้มากกว่านี้ ก็ต้องเหี้ยมมากกว่านี้นะครับในจังหวะสวนกลับเพราะว่าลูตันเองจังหวะที่เขาเล่นเกมรุกครับหลังบ้านพวกเขานี่ก็โล่งเหมือนกันนะครับจังหวะที่ลุยขึ้นไปหลุดไปหลายๆครั้งแมนยูควรจะจบให้ได้นะครับแต่แมนยูก็จบไม่ได้นั่นแหละครับคือจุดที่ต้องปรับปรุงของแมนยูในวันนี้นะครับแต่ว่า ก็ต้องชมด้วยนะครับว่าทีมอย่างลูตันวันนี้สู้สุดหัวใจจริงๆนะครับก็ทำให้แมนยูไม่ได้เจอเกมที่ง่ายเลยนะครับเป็นไปตามที่ผมคาดเลยนะครับว่าวันนี้ทางลูตันนี้ต้องเล่นแบบวิ่งสู้ฟัดแบบนี้แหละครับแล้วก็ถือว่าตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยไอ้วันนี้เราคาดการผิดไว้แมนยูมันคงจะแบบชิวๆเปิดฉากมาขึ้นนำ2เม็ดวันนี้อาจจะมีลูก3ลูก4โอ้โหแต่ต้องบอกเลยว่าเกมนี้ครับแมนยูได้3แต้มออกมาครับเป็น3แต้มสำหรับผมถือว่าเป็น3แต้มที่ใหญ่เลยนะครับเพราะวันนี้ลูตันจริงๆเล่นแบบนี้มันก็ควรที่จะมีแต้มนะครับก็ควรที่จะมีแต้มแต่ว่าก็ ถือว่าเกมรับของแมนยูก็ช่วยกันเล่นได้ดีนะครับสุดท้ายแมนยูก็ได้3แต้มล้ำค่ามาทำให้ตอนนี้นะครับไล่จี้ทีมอันดับที่4นะครับอย่างแอสตันวิลล่ามาเหลือ5แต้มไล่จี้สเปอร์มาเหลือเพียงแค่3แต้มเท่านั้นนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นของแมนยูแบบนี้นะครับปี 2024 เริ่มเป็นต้นมาครับ7นัดแล้วครับที่แมนยูไนเต็ดไม่แพ้กับใครนาทีนี้ความมั่นใจก็กลับมาอยู่ในจุดที่มันควรจะเป็นไปอีกครั้งหนึ่งครับก็ถือว่า ชนะต่อไปเรื่อยๆชนะไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไล่จี้วิลล่าไปเรื่อยๆงานตอนนี้นะครับขอลุ้น top four ก่อนที่เหลือค่อยว่ากันนะครับฟุตบอล FA ครับหรืออะไรต่างๆนะครับก็ค่อยมาว่ากันก็โอเคเกมนี้ถือว่า เป็น3แต้มที่ดีมากๆเป็น3แต้มที่ดีมากๆเป็น3แต้มที่น่าภูมิใจครับเพราะลูตันเล่นดีครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมค่ำคืนวันนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ